เราพาไปดูคดีฆาตกรรมที่ ญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็มีกระแสข่าวที่ออกมาวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นผ่าน Twitter ค่ะคุณผู้ชม กรณีของนายทะกะฮิโระ ชิไรชินะคะ ชายชาวญี่ปุ่นวัย 29 ปี เขาถูก สมญานามนะคะว่าเป็นฆาตกรทวิตเตอร์ค่ะ หลังจากที่เขาเนี่ยใช้ช่องทางทาง Twitter มาเป็นสื่อในการลวงผู้ที่ต้องการอยากจะฆ่าตัวตายให้มาหาเขานะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะฆ่าให้แทนสำหรับใครที่อยากจะฆ่าตัวตายแต่รู้สึกว่ากลัวไม่กล้าทำเองนะคะ ซึ่งก็ศาลเนี่ยมีการพิพากษาพิจารณานะคะว่าเขาได้ฆาตกรรมเหยื่อไปถึง 9 ศพด้วยกัน แต่เจ้าตัวก็อ้างว่าบุคคลเหล่านั้นสมัครใจที่จะมาให้เขาฆ่านะคะ ซึ่งทางทีมทนายของชายคนนี้เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าผู้ชายคนนี้ล่อลวงก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่นัก เพราะว่ากลุ่มคนที่เป็นเป้าหมายของเขาเนี่ยคือกลุ่มคนที่อยากจะตายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่กล้าที่จะทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เปิดบัญชี Twitter ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดช่องทางว่าใครที่ต้องการอยากจะฆ่าตัวตายนะคะ คือเขาเขียนไว้ในทางโปรไฟล์ของเขาเนี่ยค่ะ บอกว่า เขาเนี่ยจะขอช่วยเหลือคนที่ต้องการจะหายจากการเจ็บปวดจริงๆ ใครที่สนใจเนี่ยก็ direct message มาหาฉันได้ตลอดเวลาเลย อันนี้คือหน้าโปรไฟล์ของ Twitter ของเขานะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นตัวการ์ตูนค่ะ แล้วก็มี เหมือนกับลักษณะของถูกเชือกรัดที่คอแล้วก็รัดที่ข้อมือเนี่ยนะคะ ในตาก็เป็นสีแดงค่ะ อันนี้คือบัญชี Twitter ของเขา ซึ่งทางทีมทนายความเนี่ยบอกว่าด้วยสาเหตุนี้นี่เองที่เมื่อเขาไม่ได้เป็นคนที่มีเจตนาฆ่า แต่ว่าคนที่มาหาเนี่ยเขาอยากจะตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลต้องลดโทษให้เขาค่ะ ด้าน NHK สื่อสาธารณะของญี่ปุ่นนะคะ ก็รายงานว่านายชิไรชินะคะ ถูกกล่าวหาว่าฆ่าคน 9 คน แล้วก็ชำแหละชิ้นส่วนของเหยื่อก่อนที่จะนำไปเก็บไว้ในกล่องเก็บความเย็น ระหว่างพิจารณาคดีผู้ก่อเหตุรายนี้ไม่ได้มีการโต้แย้งการฆาตกรรมเหล่านี้นะคะ แล้วก็บอกด้วยบอกว่าข้อหาที่ตนได้รับถูกต้องแล้ว นอกจากการฆ่าตัวตายแล้วเขาก็โดนคดีที่มีข้อกล่าวหาว่าเขาไปข่มขืนคนด้วยค่ะ ตอนที่ตำรวจไปถึงบ้านของนายชิไรชิในช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2560 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยไปพบว่ามีศพ 9 ศพค่ะ ก็แบ่งเป็นชิ้นส่วนกระดูกถึง 240 ชิ้นในตู้แช่เย็นแล้วก็ในกล่องแช่เย็นนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีการพิพากษาค่ะว่าเขาเนี่ยนะคะก็จะต้องถูกลงโทษจากกรณีนี้ 3 ปีที่แล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ค่ะถูกตำรวจควบคุมตัวไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นมีกรณีของผู้หญิงวัย 23 ปีคนหนึ่งค่ะที่หายไปแล้วก็ปรากฏว่าพี่ชายของเธอเนี่ยเข้าไปสืบสาวจาก Twitter ของน้องสาวก็ปรากฏว่าไปพบเบาะแสบางอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับนายคนนี้นะคะก็เลยแจ้งตำรวจทำให้ตำรวจเนี่ยไปที่บ้านของเขาค่ะ คดีนี้พบว่านายชิไรชินะคะมีความผิดจริงก็อาจจะถึงกับได้รับโทษประหารชีวิตเลยนะคะญี่ปุ่นเนี่ยเขาประหารชีวิตด้วยการแขวนคอค่ะซึ่งบางกลุ่มของคนในญี่ปุ่นนะคะเวลาที่จะฆ่าตัวตายถ้าหากว่าใครเคยดูสารคดีในป่าของญี่ปุ่นที่จะเป็นป่าสำหรับการฆ่าตัวตายโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ วิธีฆ่าตัวตายที่คนญี่ปุ่นเลือกใช้ก็คือการแขวนคอซึ่งบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวิธีที่มันมีความเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่ว่าคนที่เคยลองวิธีนี้แล้วเนี่ยออกมาเปิดเผยค่ะบอกว่าพวกเขาทำไม่สำเร็จเพราะเมื่อลองทำจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่ามันก็เจ็บปวดมากเกินกว่าที่จะทนได้นะคะก็เลยทำให้การฆ่าตัวตายเนี่ยไม่สำเร็จค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยานะคะนายยาสุชิสุกิฮาระนะคะจากมหาวิทยาลัยโตเกียวค่ะก็ออกมากล่าวประณามนายชิราอิชินะคะบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แย่มากเพราะว่าใช้ประโยชน์จากคนที่มีภาวะจิตใจที่กำลังอ่อนแออยู่แล้วก็กล่าวว่าผู้ที่อยู่ใต้ความเครียดเนี่ยต้องขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ควรจะไว้วางใจคนที่พบเจอในอินเทอร์เน็ตค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาไปสำรวจสังคมญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาหน่อยเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศนะคะที่ติดอันดับสำหรับประเทศที่มีการฆ่าตัวตายสูงที่สุดในโลกค่ะอย่างปี 2015 เนี่ยญี่ปุ่นก็ติดเป็นหนึ่งในอันดับประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีการดำเนินมาตรการต่างๆซึ่งก็ทำให้อัตราการฆ่าตัวตายของคนญี่ปุ่นลดลงเรื่อยๆค่ะ แต่อัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยยังคงอยู่ในกลุ่มเยาวชนของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นระดับสูงเลยค่ะถือว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นเลยนะคะ เหตุที่ญี่ปุ่นมีอัตราการตายจากการฆ่าตัวตายสูงเนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามีหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ ปัจจัยแรกก็คือความเหงาแล้วก็ความโดดเดี่ยวนะคะ นักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยเทมเพิลค่ะเปิดเผยบอกว่านี่ถือว่าเป็นสาเหตุแรกๆเลยของสังคมญี่ปุ่นเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเกิดภาวะซึมเศร้าแล้วก็เกิดการฆ่าตัวตายปัจจุบันตอนนี้อย่างที่เราทราบนะคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วซึ่งผู้สูงอายุหลายๆคนค่ะก็ไม่มี ญาติพี่น้องดูแลหรือว่าไม่มีลูกหลานในการดูแลนะคะก็ต้องเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวภายในบ้านหรือว่าภายในอพาร์ตเมนต์เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ตามลำพังแล้วก็ไม่เคยได้รับการเหลียวแลจากลูกหลานค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าโคโดกุชิซึ่งหมายถึงผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตเพียงลำพังแล้วก็เสียชีวิตภายในห้องพักหรือว่าอพาร์ตเมนต์โดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครสังเกตเลยค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์นะคะคนข้างห้องบ้างคนที่ร่วมอพาร์ตเมนต์บ้างเนี่ยก็จะได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องหรือบางครั้งเนี่ยมันถึงขนาดว่า คนที่อยู่ห้องใต้อพาร์ตเมนต์ที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยพบนะคะว่ามีของเหลวซึมออกมาจากเพดานก็เลยเพิ่งรู้ว่าข้างบนเนี่ยมีการเสียชีวิตของผู้สูงอายุอยู่ค่ะ ในญี่ปุ่นนะคะมีบริษัทที่รับทำความสะอาดบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่พบผู้เสียชีวิตของคนแก่ที่ต้องตายอย่างเดียวดายก็ทำกันเป็นธุรกิจเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะญี่ปุ่นมีจารีตที่สืบทอดกันมายาวนานก็คือจารีตที่เรียกว่าเซปปุกุซึ่งมองว่าจริงๆแล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นการกระทำที่มีเกียรติเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงซึ่งญี่ปุ่นคนส่วนใหญ่ก็ไม่นับถือศาสนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความคิดเหมือนกับชาวพุทธที่เชื่อว่าการฆ่าตัวตายเป็นบาปแต่ว่าในทางกลับกันนะคะคนญี่ปุ่นกลับมองว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเองด้วยซ้ำไปค่ะ นอกจากนี้นะคะปัญหาทางสังคมของญี่ปุ่นก็มีผลต่อการฆ่าตัวตายเหมือนกันเนื่องจากว่าญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่มีการแข่งขันสูงนะคะทั้งเรื่องของความกดดันการเรียนการงานต่างๆค่ะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าตัวเลขการฆ่าตัวตายในหมู่ชายวัยกลางคนที่เพิ่มขึ้นก็มีสาเหตุโดยตรงมาจากการขาดความมั่นคงในการทำงานค่ะ ปัจจุบันตอนนี้มีการจ้างงานคนหนุ่มสาวในลักษณะระยะสั้นเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยญี่ปุ่นจะเคยเป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนแห่งการจ้างงานตลอดชีวิตก็ตาม อย่างถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยไทยเรามักจะมีคำหนึ่งนะคะที่เราจะพูดกันว่าไม่มีใครตายเพราะว่าทำงานหนักแต่ว่าที่ญี่ปุ่นไม่เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นนะคะพบว่ามีคนที่เสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาของญี่ปุ่นซะด้วยค่ะมีคำที่ใช้เรียกสำหรับการตายจากการทำงานหนักอย่างจริงจังนะคะด้วยคำว่าคาโรชิแต่ละปีเนี่ยจะมีคนที่เสียชีวิตจากการทำงานหนักหลายร้อยคนค่ะ เคยถึงขั้นกรณีที่มีบริษัทหนึ่งนะคะก็คือบริษัทเดนสุเนี่ยเป็นบริษัทโฆษณาชั้นนำของญี่ปุ่นค่ะถูกตั้งข้อกล่าวหาเลยนะคะเพราะว่าละเมิดมาตรฐานด้านแรงงานเนื่องจากว่ามีพนักงานอายุ 24 ปีคนหนึ่งต้องตายเพราะว่าทำงานหนักเกินไปนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมญี่ปุ่นนะคะมีอัตราการฆ่าตัวตายสูงเพราะว่าความเครียดจากการทำงานคนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆกับการทำงานนะคะรัฐมนตรีบางท่านทำผิดเพียงเล็กน้อยก็แถลงลาออกไปค่ะหรือว่าใครที่เป็นประธานบริษัทแต่ว่าทำผิดพลาดเนี่ยนะคะเขาก็จะรับผิดชอบด้วยการลาออกทันทีนี่คือสิ่งที่คนญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานแล้วก็รับผิดชอบต่อเรื่องของงานมากๆเลยนะคะจนหลายๆครั้งมันก็กลายไปเป็นความเครียดหรือว่ากลายไปเป็นความกดดันจนถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นก็คือวัฒนธรรมของการเก็บอารมณ์ไม่ปริปากบ่นถึงปัญหาต่างๆก็เลยทำให้คนหนุ่มสาวไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้ก็เลยเก็บความรู้สึกนั้นไว้จนกระทั่งบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะปลดปล่อยได้ค่ะแล้วก็ไปฆ่าตัวตายในที่สุดนะคะ ที่ผ่านมาสังคมญี่ปุ่นก็ยังมีอคติจากการขอความช่วยเหลือของคนอื่นด้วยรวมทั้งการไปหาหมอจิตเภทหรือว่าไปหาหมอที่เป็นหมอทางด้านจิตเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้เปิดกว้างมากนักนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาด้านจิตหรือว่าการกดดันต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยออกไปขอความช่วยเหลือจากใครสักเท่าไหร่ค่ะ แต่อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมก็คือในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา ปรากฏว่าอัตราการฆ่าตัวตายของคนญี่ปุ่นค่ะลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ โดยพบนะคะว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการฆ่าตัวตายของคนญี่ปุ่นลดลงถึง 19.8% เมื่อช่วง ปีก่อนในเวลาเดียวกันเนี่ยถือว่าลดลงถึง 19% นะคะนั่นก็คือลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญเหมือนกันในทางสถิติค่ะ สาเหตุที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิภาพของญี่ปุ่นเนี่ยเปิดเผยว่าเขาเชื่อว่าสาเหตุที่การฆ่าตัวตายลดลงแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นจำนวนมากไม่ต้องออกไปทำงานแล้วก็ไม่ต้องเผชิญกับภาวะกดดันที่เกิดขึ้นในที่ทำงานค่ะก็เป็นการ work from home ซะส่วนใหญ่เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะก็เลยส่งผลทำให้การฆ่าตัวตายในญี่ปุ่นเนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญค่ะอันนี้คือเรื่องของการฆาตกรรมที่ญี่ปุ่นนะคะเราก็เลยกลับไปย้อนดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของเรื่องการฆ่าตัวตายในญี่ปุ่นถือว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมญี่ปุ่นเหมือนกันที่นำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ